เพลงสดสด
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แบงค์นะ
แต่
ฉะนั้น
อย่าหายใจแรงเพราะเทียนจะดับแล้วเมื่อกี้
โอเค5 6 7 8 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ไม่มีใครกินแน่นอนครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
อันหน้าหน่อยครับอันหน้าหน่อยครับ หน้าเค้กครับผม
ไม่ใช่หน้าคุณ
อ้าววันนี้มันเกิดปีนี้นะครับผมในฐานะพี่ใหญ่สุดของวงครับพี่ตุนพี่ตุน
อันนี้คือเป็นอภิสิทธิ์พิเศษใช่ไหมเป็นพี่ใหญ่ต้องได้อวยพรทุกคน เอาขอให้แบงค์มีความสุขมากๆคิดอะไรขอให้สมปรารถนา แล้วก็มีความสุขที่สุดได้ทำสิ่งที่ต้องการอ่ะพี่ใหญ่คนที่สองครับ
ขอให้โชคดีครับวันเกิดปีนี้วันลอยกระทงด้วยถือว่าเป็นแบบว่าวันที่สำคัญสำคัญด้วยยังไงก็ขอให้ไปลอยกระทงกับคนรู้ใจนะจ๊ะ
งั้นต้องแชร์รูปลงไอจีไปลอยกับใคร
ยังไม่มีเลยอะหาอยู่อะครับ ยังไม่มีอะ
ในฐานะเพื่อนนะครับผมขอให้คางยาวเหมือนอายุครับผม
อยาก
อายุยาวเหมือนคาง
ขอให้แบงค์มีความสุขทุกประการนะครับผมเรียกว่าร่างกายก็สุขภาพก็แข็งแรงนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยครับผม
ขอให้เจอคนรู้ใจเร็วๆนี้
ก็ขอให้พี่แบงค์คนนี้ครับผมเป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็น้องจะรักพี่แบงค์แบบนี้ตลอดไปครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็วันเกิด 3 ปีที่ผ่านมาเนาะก็ Happy Birthday กับแบมมาทั้ง 3 ปีเลย ก็ถือได้ว่าเป็น 3 ปีแล้ว ก็เป็น 3 ปีที่เหมือนกับว่าเติบโตขึ้นเอ้ยพอแล้วนะก็บอกว่าอยู่ด้วยกันมานานๆ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ขอบคุณที่คำอวยพรนะครับ ก็สัญญาว่าจะโตขึ้นกว่านี้ แล้วก็จะเป็นคนที่ดีมากกว่านี้ พอแล้วพอแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะครับ
Birthday to you
สดสด
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง